ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวโหมดใหม่ที่ตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดให้เราสามารถเข้าไปเล่นได้กันในวันนี้นะครับโหมดใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ลานประลองนะครับผมจะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าดวลสุดยอด จะเป็นโหมดที่เราสามารถเจอกับผู้เล่นคนอื่นแบบข้ามเซิร์ฟได้นะและพอเราเข้าโหมดใหม่มานะครับหน้าแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าอันดับที่จะมีการโชว์ว่าตอนนี้ใครอยู่อันดับที่หนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นการหยิบอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูอันดับสองอันดับสามว่าเป็นใครกันบ้าง อันดับสองเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ สามสิบสอง นะครับ ส่วนอันดับสามเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง ก็คือ Mad Baby นี่เองนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าโหมดนี้ถึงแม้มันจะเป็นโหมดในการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่มันก็ไม่ได้รวมตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งถึงเซิร์ฟเวอร์สามร้อยนะ มันจะเป็นการรวมเซิร์ฟเวอร์แบบสุ่มๆมานะครับ ยกตัวอย่างในโหมดนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์สองผมเนี่ยก็จะเจอคนมาจากเซิร์ฟเวอร์ สามสิบ บวกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบ บวกนะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เซิร์ฟเวอร์ สิบสอง ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมาก่อนนะครับ จะทำให้เลเวลเนี่ยนำไปไกลมากกว่านะ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับ การหยิบจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง เนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับส่วนอันดับสองจากเซิร์ฟเวอร์สามสิบสองเนี่ยเลเวลแค่หนึ่งร้อยห้าเท่านั้น ก็หมดอันดับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดสรุปว่าตอนนี้ใครทำคะแนนได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูการท้าสู้แบบยิมกันบ้างดีกว่า ก็จะมีอยู่สามยิมนะ ยิมแรกที่จะเปิดให้เราสามารถเข้าไปเล่นก่อนเนี่ยก็จะเป็นยิมมังกรนะครับ ยิมที่สองก็จะเป็นยิมสายฟ้าจะเปิดอีกหนึ่งวันให้หลังนะ และยิมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นยิมเมคาจะเปิดอีกสามวันให้หลัง ก่อนอื่นเราก็มาดูการต่อสู้ที่ยิมมังกรกันก่อนแล้วกันก็กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับการต่อสู้นะครับพอเรากดเข้ามาตัวเกมก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมว่าต้องการจะต่อสู้กับใครนะก็เวลาที่เราจะเข้าไปต่อสู้กับใครนะครับก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะครับยิ่งเราต่อสู้กับคนที่มีค่าพลังสูงสุดเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้ที่มากที่สุดนะครับก็อย่างเช่นถ้าผมท้าสู้กับคนนี้เนี่ยผมก็จะได้รับคะแนนที่ สี่สิบห้านะครับแต่ถ้าผมท้าสู้กับคนที่ค่าพลังน้อยสุดเนี่ยผมก็จะได้รับคะแนนแค่ สามสิบห้า คะแนนเท่านั้น อันนี้ก็จะคล้ายๆการท้าสู้ในศึกดวลเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นกติกาในการเล่นโหมดนี้นะครับ เวลาเราจะเล่นโหมดนี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องจัดทีมออกมาก่อนสามทีม และเวลาเราไปตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องชนะสองในสามนะครับ เราถึงจะชนะฝั่งตรงข้ามได้ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาท้าสู้กับอันดับหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะอันดับหนึ่งเนี่ยมันให้คะแนนที่ สี่สิบห้า คะแนน และคะแนนตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะทำ rank ตัวเองให้ขึ้นไปได้สูงมากกว่านี้ซึ่งตอนนี้เนี่ย rank ของผมเนี่ยก็อยู่แค่ rank ระดับ C เท่านั้นนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะขึ้นไประดับ S เนี่ย ผมก็ต้องสะสมแต้มให้ได้ที่ แปดร้อย แต้มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าสู้กันเลยแล้วกัน พอกดท้าสู้นะครับ ตัวเกมก็จะให้ดูนะครับ ผมว่าทีมหนึ่งทีมสองของเราเนี่ยจะเจอกับทีมหนึ่งทีมสองฝั่งตรงข้ามยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจัดทีมได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็มันก็จะแบ่งเป็นทีมหนึ่งทีมสองแล้วก็ทีมสามนะ ซึ่งผมก็จะเน้นแค่สองทีมนะ ก็คือทีมสองกับทีมสามนะครับที่จะเป็นทีมแบก ส่วนทีมแรกเนี่ยก็จะเป็นทีมไก่ของผมนั่นเองและแน่นอนนะครับเราสามารถเลือกที่จะสลับตำแหน่งได้นะครับผมว่าต้องการให้ทีมไหนไปเจอกับทีมไหนฝั่งตรงข้ามนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นผมต้องการจะสลับตำแหน่งทีมหนึ่งกับทีมสามก็กดสลับแบบนี้ได้เลยนะก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าสู้ไปเลยนะครับ สำหรับการท้าสู้เนี่ยเราจะสามารถปล่อย auto ก็ได้นะครับหรือเลือกที่จะบังคับเองก็ได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะปล่อย auto แล้วกันเพราะค่าพลังของทีมผมกับทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างห่างกันและผมก็คิดว่าทีมผมเนี่ยน่าจะชนะสบายๆทั้งสามทีมเลยนะครับก็ปล่อย auto ไปเลยนะ เริ่มมานะครับผมจีนอสผม ulti ฝั่งตรงข้ามก็หายเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ซูเปอร์ดาร์คชายที่ติด passive ไม่ย่อท้อนะและในรอบแรกผมก็ชนะไปนะครับแล้วก็เข้ารอบที่สองก็จะเป็นกาโร่กับโกเกสึผมได้เปิดก่อนผมคิดว่าแค่กาโร่กับโกเกสึออก skill ก็น่าจะจบแล้วนะครับแค่กาโร่ ulti เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เหลือเป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะและโกเกสึก็เข้าไปตีธรรมดาก็จบไปนะครับผมรอบที่สองเนี่ยผมก็เก็บชัยชนะมาได้ส่วนรอบที่สามเนี่ยค่าพลังค่อนข้างห่างกันนะครับเพราะทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่าพลังแค่สามล้านเท่านั้นและผมก็คิดว่าทีมผมก็น่าจะผ่านได้สบายๆนะครับ จักรพรรดิเด็กเข้าไป ulti นะครับผมแถวหน้าฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่หายนะครับผมต่อไปก็จะเป็นแฟลชประกายแสงเข้าไปปาดนะครับฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่มูเมงไรเดอร์นะครับที่ยืนแถวหน้าต่อไปคิงแองกินก็เข้าไปเบ่งพลังนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับฝั่งตรงข้ามเหลือราชาน่านฟ้าแทงท็อปเข้าไปถ่ายก็เรียบร้อยนะครับผมชนะผ่านไปได้ทั้งสามเกมแต่จริงๆนะครับเราแค่ชนะสองในสามเกมเนี่ยเราก็ถือว่าชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพอเราชนะนะครับตัวเกมก็จะเปิดประตูให้เรานะครับผมเข้าไปสู่ห้องถัดไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราชนะเรื่อยๆมากเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะไปเจอกับคนที่ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการท้าสู้ฟรีอีกเจ็ดรอบที่เหลือนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าผมจะเก็บคะแนนไปได้ที่กี่คะแนนนะครับก็ตัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็ได้ท้าสู้ฟรีจนเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับและผมก็ผ่านมาถึงด่านที่สิบแล้วก็จะเริ่มเจอคนที่มีพลังค่อนข้างตึงนะสำหรับคนที่อันดับที่หนึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับเป็นค่าพลังรวมส่วนค่าพลังรวมของทีมผมเนี่ยก็จะอยู่ที่สามสิบแปดล้านนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าสู้เขาดูหน่อยแล้วกันก็ทีมที่เขาใช้ก็จะเป็นทีมตามนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ขอสลับตำแหน่งแล้วกันเพราะเป็นการเจอกันระหว่างทีมหนึ่งทีมสองแล้วก็ทีมสามที่โอเคแล้วนะครับผมก็กดเริ่มท้าสู้ไปเลยนะ ผมก็จะขอปล่อยแบบ auto ไปเลยแล้วกันนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับนอกจากจีนอสเอเดอาผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เร็วกว่าทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าจีนอสเอเดอาผม ulti ฝั่งตรงข้ามก็ตายหมดแล้วนะครับมาต่อที่ทีมสองนะก็จะเป็นกาโร่กับโกเกสึผมที่ไวกว่านะครับกาโร่ ulti ไปนะครับผมห้าล้านแปดแสนแล้วก็จะตามต่อที่โกเกสึอาวุธสามดาวนะครับผม ulti ไปจะหายทั้งทีมหรือเปล่าไม่หายทั้งทีมนะครับเพราะว่าด้วงยังอยู่นะและทีมผมก็โดนสะท้อนมาแบบเจ็บๆนะครับผมดวงเข้าไปต่อยฝั่งตรงข้ามก็ยังติดไม่ย่อท้อนะลิลินเข้าไปตีธรรมดาก็จบไปนะครับมาดูคู่ที่สามกันนะครับผมเพราะว่าคู่ที่สามเนี่ยเป็นทีมไก่ของผมผมค่อนข้างเป็นห่วงมากที่สุดแล้วนะว่ามันจะชนะโดยที่ไม่ตายหรือเปล่านะเพราะไอ้โหมดนี้นะครับถ้าเราชนะโดยที่ไม่ตายสักตัวเนี่ยมันจะมีการบวกโบนัสให้ด้วยนะครับ จักรพรรดิเด็กเข้าไป ulti นะครับผมติดคิดได้เข้าแล้วก็ติดบทขยี้ไปสามตัวแฟนประกายแสงเข้าไปปาดต่อนะครับ damage สองล้านค่อนข้างเบามากๆคิงเข้าไปตีธรรมดานะครับติดบทขยี้ไปแทงท็อปมาสเตอร์นะครับผมเข้าไปไถนะครับฝั่งตรงข้ามเหลือเพียงแค่สามตัวละครเท่านั้นสาหร่ายก็กัดก่อนเข้ามา damage เจ็ดหมื่นนะครับผมไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะกระบองเหล็กเข้าไปตีธรรมดาฝั่งตรงข้ามเหลือแค่โซนิกตัวเดียวเท่านั้นนะครับโซนิก ulti ใส่คิงก็ไม่ค่อยเข้านะครับเข้า turn ที่สองก็น่าจะจบนะสับคู่ที่สามของผมนะครับแต่ประกายแสง ulti ไปก็เรียบร้อยนะครับจบไป นี่ก็จะเป็นคะแนนพิเศษที่ผมพูดถึงนะครับเวลาที่ไม่มีตัวละครตายก็จะได้มาหนึ่งคะแนนสองคะแนนประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผมท้าสู้ฟรีมาครบสิบครั้งนะครับผมก็ทำแรงได้แค่ระดับ B เท่านั้นนะครับแปลว่ากายหงิดเนี่ยเขาน่าจะกดท้าสู้เพิ่มตรงนี้นะครับไปเยอะพอสมควรเลยนะแม้นคะแนนน่าจะไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย คะแนนในการท้าสู้ฟรีสิบรอบแรกแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอมาทำการรับรางวัลตรงนี้ก่อนเลยกันก็ก่อนที่เราจะจบคลิปโหมดใหม่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรางวัลให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ารางวัลโหมดใหม่เนี่ยมันคุ้มค่าในการเล่นหรือเปล่านะก็มาดูรางวัลกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลการทำแต้มเมื่อกี้นะครับผมก็ถ้าผมทำได้ถึงหกร้อยแต้มเนี่ยผมก็จะได้การ์ดอัพดาวมาหนึ่งอันนะครับก็รางวัลก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับนะครับที่จะมาจากอันดับสรุปนะครับผมอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้ตรงนี้นะครับผมเป็นกรอบนะครับระยะเวลาสิบสี่วันแล้วก็จะได้นี้นะครับผมหีบแผ่นนะครับผม วี ไอ นะหรือว่าหีบแผ่นเลเวลหกนะครับมาหนึ่งชิ้นนะส่วนอันดับสองอันดับสามก็จะได้กรอบนี้นะครับผมแล้วก็หีบแผ่นเลเวลห้านะครับมาสองอันส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะทำไว้ที่อันดับเก้าถึงยี่สิบก็พอแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะไม่เอาเพชรมาลงกับโหมดนี้มากสักเท่าไหร่นะส่วนของรางวัลที่สามารถแลกได้จากร้านค้าก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับส่วนที่คุ้มที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดอัพดาวกับไอ้กุญแจอันนี้นะครับที่น่าจะคุ้มที่สุดในการแลกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปการมาแนะนำโหมดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายนะครับอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับโหมดใหม่ที่เปิดให้เราสามารถเข้าไปเล่นกันได้ในวันนี้นะครับคิดว่ามันเป็นโหมดที่สนุกหรือเปล่านะครับผมน่าเล่นหรือเปล่าและของรางวัลที่เราจะได้จากการเข้าไปเล่นเนี่ยมันคุ้มค่าในการเสียเพชรในการซื้อรอบเพิ่มหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ